ล้อกว้างอยู่ นี่
เฮ้ยไปได้อ่ะ
เอา เดี๋ยวเอา สวัสดีนะครับผม
ทำไมต้องไปลงฝั่งโน้นล่ะลงตรงๆ
สวัสดีทุกคน ลงเนี่ยเฉียงสวัสดีคนในยูทูบด้วยนะครับ
ลงเฉียงเหรอ
ทดสอบ
เดี๋ยวก็แจ้งเกิดอีกอะลงเฉียง ลงตรงดีกว่า
<laughs> ทดสอบ
ไปตรงไหนพี่
เด้เฉียงตาเพชรนะครับ
ลงตรง
ค่อยๆหยอดใช่ไหม
ค่อยๆค่อยๆหยอดได้เบา
ลงตรงดีกว่ามั้ง
นี่เดี๋ยวเราหลังตกนี่
เฮ้ยพี่ตัน
ต้อง ไม่ต้องถอยหลังให้ตรงนู่นแล้วก็ลงแบบนี้
พี่ตันจะลงตรงไหน
ตรงนี้แหละได้อยู่ได้
ก็แล้วแต่คนขับละครับ
เอา ไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาเกียร์ slow
เอา
slow
มีเกียร์ slow ด้วย
เดี๋ยว
ทำมวน
โอ้ยพิธีเยอะ
ไม่
ค่อยๆนะ
พี่หลานยังไม่ขัง เดี๋ยวผมทำให้
เฮ้ยครอบครูด้วยอ่ะ
โม ขออันนี้ลูกไม่ได้ลบหลู่นะลูกขอเข้ามาว่าลูกจะเอาไปรถไปลงหลุมนะครับ
รถไถนั่งขับอเนกประสงค์นะครับของตาเพชรนะครับผม โรงงานสากิจมิสซิเนอรี่
สองคนนะพี่ หลานลงคนเดียวนะ
ตั้งไรดิ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับตัวนี้ตัวท็อป ราคาไม่รวมเครื่องยนต์ก็ 115,000 บาทนะครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาลงนาน้ำ
ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็ 80,000 บาท ค่อยๆค่อยๆเฉียงๆอ่ะเฉียงๆอ่ะ
เสียง
เออเฉียง
ตัดเกียร์ slow ได้อยู่ได้อยู่พี่
ได้อยู่ประมาณนี้
ลงมาเลย มาเลยมาเลย
ค่อยๆนะ จะดูกันนะครับว่า <laughs> จะไป <laughs> กลับมาดิ
เอาเราเลิกเล่น เดี๋ยวตั้งหลักไงให้มันตรงๆก่อน
ได้แหม่
อันตราย
อันตราย
จะดูอยู่ก็อย่าทำตามนะพยายามให้มันลงสองล้อพร้อมๆกันอย่าให้มันลงล้อเดียวเพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุได้ เฮ้ย
<laughs> อะไร
ล้อลอยล้อลอยเดี๋ยว
พี่ยันถอยหลังม้วนพวงมาลัยอีกทีนึง
ใช่ใช่
หมดเลย
ทดสอบความแข็ง
อันนี้พี่โอมาควบคุมพิสันด้วยนะ
ใช่ผมทำม้วนให้แล้วสบายมาก
<laughs>
เดี๋ยวเหยียบฝรั่งยาย
เอาหมุนกลับมาเลย ตีกลับมา
ไปค่อย
หมุนกลับมาหมุนกลับมา เอาเลย
โอ้ย
ได้แล้วได้แล้วโอเค
หยอดหยอดหยอด
ค่อยๆหยอดนะ
สบายมากพี่ดันอย่าไปหมดเลย
อันนี้เป็น ในน้ำนะครับผม
สบายล้อกว้างอยู่
เฮ้ยไปได้อ่ะ
ในน้ำนะครับ
ได้ปะ
ไปยังไม่ไปเลย
ยังไม่ไปไปสิ
เฮ้ย
โอ้ยเต้น ท้ายแขวนสารท้ายแขวนท้ายแขวน ท้ายมันค้ำอยู่ท้ายค้ำ
โอ้ สวยแล้ว
เอาไงดี พี่โอมท้ายมันค้ำปะ
อ๋อช่วยกันยกได้ไหม
ไอ้มันค้ำ
ดันยกกระดันได้มั้งพี่โอม
ช่วยกันดันได้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่ไปช่วยกันดันหน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะดันก่อน
มันไม่ลงใช่ไหมยาย
ท้าย
เอา
เอาไป
ไปเลย ไปคนเดียวก่อน
ลองทดสอบนะครับโอ้ดีดี
ถ่ายไปรอเลย
เอาเลยนะ
เอา
เอา
โอ้ยไปได้นะครับ โอ้ย เฮ้ยสารจม
บอกรถไถไปรอเลย
โยกหน่อยสารโยกหน่อยล่างมันแข็ง
ลึกใช่น้ำลึก
ดินลึกนะครับโลมด้วย เฮ้ยสุดยอด ถอยหลังถอยหลัง
โอ้พี่เหยียบทำไมมันหนัก
เอ้าจมเลยอ่ะโอ้โห้
โอ
เอ้ย เดี๋ยวถอยก่อนถอยยาวเลยสัน
เฮ้ย เป็นเรื่องแล้ว
เออ
อยากให้ล้อหน้าลงนี่
เออ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน
ฮะ
เอาน้ำใส่ก่อน
ดูกันยาวๆครับ
ไปได้นะ
เดี๋ยวรอน้ำก่อนสารรอน้ำก่อน
ฮะ
รอน้ำก่อน ก็น้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็ทดสอบลงดู ว่ามันจะไปไหว
อย่าด่าแรงนะ
จะด่าแรงนะครับ
เพราะว่าเคยเห็นแต่เสือภูเขาอยู่บนเขาเพราะว่าพี่สันอยากดูว่ามันจะมุดน้ำได้หรือเปล่า
อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ
อ่า
ก็เฮียเขาก็ให้ลองดูนะว่ามันไปได้หรือเปล่า
อ่า ด่าได้แต่อย่าด่าแรง
อย่าด่าแรงเอาแค่พอธรรมดา คลิปผมจะโดนทุกคลิปเลยนะในเพจโอ้ ดินเหนียวนะครับผมเอ้ย
โอ้พี่เอ
ทำไม
หมดสิทธิ์
มันไม่ใช่ดินทรายนะครับดินเหนียวมาก ใจเย็น
มันติดบักเนี่ย
ติดอะไรนะ
ติดบัก
ติดบัก
มันขึ้นมันก็ขึ้นได้
โอ้นี่นะครับมันเป็นสันพี่สันเรียกบัก บัก เดี๋ยวเหยียบหน่อยนะครับ ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
แรงๆเลยพี่ตั๊ก
เฮ้ยจะขึ้นแล้ว เอ้ย
โอ้หมดปัญญาแล้ว
เฮ้ย
ถอยหลังให้น้ำมันเข้าดอก
ไอ้บอกว่าอย่าให้เหยียบร้อยเก่าใช่ไหมครับ คือร้อยเปล่า
มันจมแล้วยาย
นี่ มันจะ
ไปได้อยู่
พี่เอ แล้วสอยยาวๆใช่ไหม
พี่โอม ไหนปรมาจารย์รถไถอ่ะ มานี่เลย ได้พี่โอมพี่โอมนี่ เดี๋ยววันนี้ โอ้โหเต็มเสื้อเลยอ่ะ
สอยยาวๆใช่ไหม
ถอยแล้วก็โยกถอยแล้วก็โยก
ชอบบอกชอบบอกมาก
รอน้ำมันลงหน้า มันจะมาได้ไหม
มานี่เลย
จมเหรอ
ลงมานี่เลย
รถจม วินยังไงวินอ่ะวินอ่ะ
วินเหรอ
ทำยังไง
ดับเครื่องกลับบ้าน
ดับเครื่องกลับบ้านแล้วเฮียนะ <laughs> ทิ้งเฮียแล้วใช่ไหม้
โอ
เอาไงดีพี่สัน
เอาไงดีพี่โอม
โยกโยกโยก
เอาลองมาโยกหน่อย
ก็ไม่ขึ้นนะครับผม ขนาดพี่โอม
โอ้ พี่โอมบอกว่า
พี่โอมจะลอง
มีแผนว่าบอกให้ถอยยาว
ถอยยาวไงพี่โอม
แผนของพี่โอม
ต้องเอาฟางมาลอง
เอาฟางมาลองใช่ไหม
เอาพี่โอมมาเอาฟางมาลอง
เอา
ได้พี่โอมไหนลองขยับดึงรถมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเมื่อกี้ได้เอาช้างมาดึงนะครับ
รถไถสายใต้นะครับเด้
โอ้โห พี่โอมรับตัวมาเป็นเลย
<laughs>
ถ้าพี่โอมไม่ขึ้นไม่รู้จะว่ายังไงละ
เกียร์สองอันไหน อันนี้เกียร์อะไร
อันที่สาม ครับ เออ
เจอปรมาจารย์นะครับแท็กโอม
<laughs> ขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาหนึ่งสองสามเอา เดี๋ยวเอา เอา วันนี้ขออนุญาตพาพี่โอมมาเลอะสักวันนะครับผม
ทันหน่อยทันหน่อย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอา ทำหน้าทำหน้า
เดี๋ยวถอยหลังอีกถอยหลังอีก
เอ้ย เป็นไงผม
แขวนแล้ว
หมดเลย
แขวนแล้ว
เป็นไง ยอมยัง
มันแขวนแล้ว
มันแขวนยอม
ยอมไม่ยัง
สายรถไถยังไปไม่รอดอ่ะโอ้ เอ้ย
ข้างหน้าแล้ว แขวนแล้วเนี่ยมันแขวนแล้ว
แขวนแล้ว
มันแขวนแล้วนะครับ
ใช่ ข้างหน้ามันขับ
วันที่
ขับลง
ใครเป็นต้นเรื่อง
ด้วยกัน
ด้วยกัน
รับผิดชอบด้วยกัน
เดี๋ยวไอ้ด่าพี่สันครับ ตั้งแต่เราถ่ายดำน้ำมาแล้วพี่สัน
ผมมีแล้วเหรอ
เปื้อนไหมพี่โอม
พี่โอมหมดเลย
เรียบร้อย
โอ้ยไม่เท่าผมหรอกไม่เท่าผมหรอกนี่
ผมมันเหมือนกันแหละเนี่ยดู
โห หมดเลยเครื่องเฮีย อันนี้เฮียเขาก็ยังไม่เห็นนะครับ
เราจะไปหน้าหรือเราจะถอยหลังหรือเราจะเดินกลับเอาให้ดี
เอาไงดี
หาที่ขึ้นอ่ะตอนนี้
นู่นน่ะ
เนี่ยมันติดแล้ว
อ่ะก็สรุปนะครับ ไม่มีใครเอาขึ้นได้นะครับ ก็ รับผิดชอบร่วมกันนะครับ <laughs> ผมจะพาพี่โอมมาโดนด่านะครับวันนี้ <laughs> ยอมแพ้นะพี่โอม ก็ น่าจะติดตามในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกิน
ยาวเกินแน่นอน
ยาวเกินนะครับ
ยาว 18 นาทีแล้ว
ยาว ก็วิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับผมติดต่อกันในคลิปหน้านะครับมีแน่นอนครับมันสนุกแน่นอนก็เฮียก็ได้โทรตามพนักงานโรงงานช่วยเข็นนะครับ เพราะว่า3คนนี้เป็นต้นเรื่องนะครับ <laughs> ให้พี่สันรับผิดชอบผู้เดียวนะครับผมสวัสดีครับ